สวัสดีครับ 185 ครับวันนี้จะพาไปดู Mazda 3 Sky ครับ ปี 2020 คอมเพรสเซอร์เสียครับ รุ่นนี้พบบ่อยมากช่วงนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามันเสียยังไงทำไมมันถึงไม่เย็นครับ ตอนขั้นตอนการเช็ครั่วครับ เราจะอัดไนโตรเจนเข้าไปครับ เพื่อตรวจสอบรอยรั่วอีกครั้งก่อน vacuum เติมยาแอร์ครับ นี่น้องปล่อยไม่เอาแล้วครับจริงเกจจะอยู่ประมาณ100กว่าๆเลยครับตอนนี้เขาไม่ดูด แต่ว่ากระดิกอยู่นะครับ เข็มมันกระดิกเหมือนว่าจะดูดจะดูดแต่ว่ามันไม่ดูดครับ ก็วิธีการเช็คเบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับ คันนี้คอมเพรสเซอร์เสียครับการันตีโดย 185 Service มีของเลยครับ เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยดีกว่า ไป หลังจากที่เรา อัดไนโตรเจนเสร็จครับเราก็จะใช้เครื่องเติมน้ำยาแอร์เข้าไปครับ โดยเครื่องอัตโนมัติครับผมรวดเร็วทันใจ แป๊บเดียวเสร็จครับผม เย็นเจี๊ยบครับผม พี่ๆท่านใดที่ใช้รุ่นนี้อยู่แอร์ไม่เย็น อย่าลืมคิดถึง 185 Service นะครับ เสร็จแล้วครับ มาด้า3 Skyactiv เย็นไหมบอยรุ่นนี้
เย็นครับพี่รุ่นนี้ทางร้านจบไม่ได้ครับ วันเดียวจบเลยครับ ฝากด้วยครับร้าน185 Service ครับ
พูดเกินบทอีกแล้ว ไปไปไป ส่งรถ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ Mazda 3 Skyactiv ครับคอมเพรสเซอร์เสีย มีอะไรเลยครับ ไม่ต้องรอนาน ราคาไม่แพงด้วยที่สำคัญมีราคาพิเศษครับ อาการยอดฮิตช่วงนี้ ทำบ่อยมากครับ ถ้ารู้สึกว่าแอร์ไม่เย็นหรือเย็นน้อยก็เข้ามาเช็คก่อน แต่ราคาอาการไม่เหมือนกันนะครับ ที่ร้านเราเปิดทุกสาขาครับ ตอนนี้เรามีที่ไหนบ้าง พุทธมณฑลสาย3ครับเพชรเกษม51นนทบุรีจะเปิดในพฤศจิกายนนี้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนครับ ขอบคุณครับ